สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนเนาะค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับสาวนิต พลาญชัยคือเก่านะคะ อีหล่าก็อยู่นามื้อนี้พี่น้อง บรรยากาศก็เย็นดีนะคะ ตอนนี้นี่ฟ้ากำลังครึ้มมานะคะ บ่รู้ว่าสิตกหรือบ่ตกนะคะ คันตกก็ดีพี่น้องนะคะ อีหล่าก็กำลังนอนเล่นอยู่นั่นแหละค่ะ เลื่อนโทรศัพท์ไปมาแล้วบัดนี้ไปพ้อข่าวข่าวหนึ่งพี่น้อง แล้วบัดนี้พออ่านไปอ่านมาก็อดบ่ได้ที่สิเอามาบอกสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะคะ เป็นหยัง เป็นข่าวของผู้ใด ก็คือทางวงการหมอลำเฮานี่ล่ะพี่น้องนะคะ สำหรับช่วงนี้นี่ก็เป็นช่วงพายุเข้านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู่วงนะคะ กำลังสิปิดฤดูกาล หลายๆวงก็ปิดไปแล้วนะคะ อีกหลายๆวงก็บ่ทันได้ปิด แต่ว่ากำลังสิปิด ทยอยทยอยกันมานะคะ แล้วก็ล่าสุดพี่น้องก็ทางวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ ก็ได้ทำการปิดฤดูกาลในวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมานี้นะคะ บวกกับการอำลาวงการของทางนางเอกบาส ปัทมนันท์ ที่เฮ็ดให้ FC แฟนคลับ หรือว่าวงการหมอลำนี่ช็อกไปตามๆกัน เป็นหยังว่าติ เพราะว่าสำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์นี่อยู่กับวงคำผุนร่วมมิตรนี่มาเป็นระยะเวลาประมาณ 20 ปีพี่น้องนะคะ แล้วก็เพิ่นก็พากันว่าสำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์นี่ก็สิเป็นคนรุ่นใหม่เลยล่ะ ที่สิสืบทอด สืบสานคำผุนร่วมมิตร หมอลำคำผุนร่วมมิตรไปตลอดก็คือผู้นี้นะคะ แต่ว่าเพิ่นก็ได้มีการอำลาลงแล้วในวันที่ 11 มิถุนายน 2566 ที่ผ่านมา แล้วก็เป็นมื้อปิดฤดูกาลนะคะ หลายๆคนก็ช็อกไปตามๆกัน เฮ็ดให้แฟนคลับ FC นี่ก็เว้าออกเป็นสองฝ่ายด้วยกัน ก็คือว่าหลายๆคนก็ว่าเพิ่นอยากสิพักผ่อนนะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิผันโตไปเป็นศิลปินอิสระเนาะคะ สำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์ แต่ว่าพี่น้องนะคะ นางเอกบาส ปัทมนันท์นี่เป็นหลานสาวของทางคุณพ่อวิทูรนะคะ สำหรับคุณพ่อวิทูรนี่เพิ่นได้ออกมาชี้แจงถึงประเด็นนี้ถึงการอำลาวงของทางนางเอกบาส ปัทมนันท์พี่น้อง เพิ่นชี้แจงโดยตรงเลยนะคะว่าสำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์นี่ เพิ่นนี่อดทนมาโดนแล้วนะคะ กับอาการแบบนี้ แล้วก็เหมือนกับสิว่าบ่ได้อำลาวงการ บ่ได้อำลาคำผุนร่วมมิตรแต่อย่างใด แต่ว่าสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ก็คือว่าเพิ่นเป็นโรคไซนัสพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้นี่จมูกของนางเอกบาส ปัทมนันท์นี่ก็บ่ได้กลิ่นแล้วนะคะ แล้วบัดนี้เพิ่นก็บอกกับทางคุณพ่อวิทูรนะคะว่า อยากสิพักโต อยากสิฟื้นโต อยากสิรักษาเจ้าของนะคะ อยากสิให้หายเร็วๆนะคะ ก็เลยถือโอกาสนี้นะคะ ถือโอกาสปิดวงนี้อำลาลงเลยนะคะ สำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์ เพิ่นว่าสำหรับคุณพ่อวิทูรนะคะ เพิ่นก็ชี้แจงว่า นางเอกบาสนี่เพิ่นขอพัก อยากสิขอหยุดแต่โดนแล้ว อยากสิขอหยุดตั้งแต่ปีว่างหั้นแล้วนะคะ แต่ว่าก็ด้วยงาน ด้วยหน้าที่ ด้วยภาระที่ยังค้างคาอยู่กับวงหมอลำนะคะ เพิ่นก็อยากสิให้มันจบไปด้วยดี อยากสิให้มันสิ้นสุดซะก่อนนะคะ แล้วก็มื้อวันที่ 11 ก็คือว่าเป็นมื้อปิดฤดูกาลนี่ นางเอกบาสนี่ก็เลยถือโอกาสนี้พักงานซะเลยนะคะ หลายๆคนก็สิเว้าเป็นอีกทางหนึ่งว่าเพิ่นอำลาวงแล้ว และเพิ่นสิผันโตไปเป็นศิลปินอิสระ หลายๆคนก็คิดไปจั่งซั้นนะคะ แต่ว่าสำหรับคุณพ่อวิทูรเพิ่นก็ว่า สำหรับนางเอกบาสนี่ เพิ่นก็เป็นโรคไซนัส แล้วก็ตอนนี้นี่จมูกเพิ่นนี่ก็บ่ได้กลิ่นแล้ว แล้วก็อยากสิพักฟื้นโต อยากสิรักษาโตให้แข็งแรง แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่าก็อยากสิมีลูกนั่นล่ะค่ะพี่น้อง กับทางพระเอกเดียนะคะพี่น้อง สำหรับทางคุณพ่อกับคุณแม่ของทางพระเอกเดีย แล้วก็คุณพ่อวิทูรก็คือกัน ก็อยากสิมีลูกมีหลานเนาะค่ะ ก็อยากสิให้นางเอกบาสปัทมนันท์นี่ก็ต้องรักษาโตเจ้าของให้แข็งแรงซะก่อน ก่อนที่สิมีน้อง ก่อนที่สิมีลูกหลานเนาะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุผลหลักๆเลยของทางนางเอกบาสที่ได้เว้าสู่ทางคุณพ่อวิทูรฟังเนาะค่ะ แล้วบัดนี้คุณพ่อวิทูรก็เอาออกมาชี้แจงประเด็นนี้ถึงสาเหตุนี้นะคะ ว่านางเอกบาสปัทมนันท์นี่บ่ได้ต้องการที่สิอำลาวง บ่ได้ต้องการที่สิอำลาคำผุนร่วมมิตรแต่อย่างใด แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุหลักเลยก็ว่าไปพี่น้องนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ บ่ว่าสิเป็นสำหรับนางเอกบาสปัทมนันท์ สำหรับพระเอกเบียร์ แล้วก็ทางคุณพ่อวิทูร แล้วก็สู่คู่สู่คนที่อยู่ในวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ ตอนนี้นี่ทำการปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะ ก็ถือว่าให้เพิ่นได้พักผ่อนนะคะ ก็ถ้ามาเบิ่งมื้อที่เพิ่นเปิดฤดูกาลนะคะ เฮาก็ต้องถ้าเบิ่งว่าสำหรับนางเอกบาสปัทมนันท์นี่เพิ่นสิมาขึ้นกับวงคณะหมอลำคำผุนร่วมมิตรคือเก่าบ่ หรือว่าจั่งใดก็ต้องรอเบิ่ง หรือว่าเพิ่นสิเอาศิลปินนางเอกหมอลำคนใหม่เข้ามาวง หรือว่าเพิ่นสิดันคนที่อยู่ในวงนั่นล่ะพี่น้อง ขึ้นมาให้เป็นนางเอกนะคะ แล้วก็บ่ทันโดนมานี้พี่น้องก็ได้พบพ้อกับการจากไปของทางนิวมุกดา พระเอกนิวมุกดาที่คู่กับบาสปัทมนันท์พี่น้องนะคะ ก็แสดงความเสียใจกับวงคำผุนร่วมมิตรดีๆไปอย่างนิวมุกดาพี่น้อง กับบ่ทันโดนมานี้ก็มีการทำบุญ 100 วัน ครบ 100 วันของทางกับการจากไปของพระเอกนิวมุกดานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนะคะพี่น้อง สำหรับวงคำผุนร่วมมิตรนี้ ถือว่าเป็นวงที่ อีหล่ามักอยู่เด้พี่น้องนะคะ เป็นหยังว่าติ ถึงแม้ว่าเพิ่นสิบ่ค่อยเก่งโซเชียลปานใดนะคะ แต่ว่าเพิ่นนี่งานหรือว่าฉากต่างๆนี่ เพิ่นเฮ็ดออกมาดีแฮง แล้วก็บ่ว่าสิเป็นหางเครื่องก็ดี ศิลปินก็ดี ศิลปินซุคนนี่ คุณภาพซุคนพี่น้องนะคะ แล้วก็งานต่างๆนี่ที่เพิ่นเฮ็ดออกมา โชว์ออกมาให้เฮาเบิ่งนี่ ละเอียดซุงานพี่น้องนะคะ เป็นวงที่หลายๆคนก็ต้องการที่สิเบิ่ง แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเก่งโซเชียลปานใดนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วสำหรับวงคำผุนร่วมมิตร เฮาก็ท่าเบิ่งในฤดูกาลหน้าว่าสิมีนางเอกบาส ปัทมนันท์ขึ้นมาเป็นนางเอกคือเก่าบ่ หรือว่าเพิ่นสิผลักดันผู้ใดขึ้นมาบ่ เฮาก็ต้องรอเบิ่ง ก็เชื่อว่าเพิ่นสิอลังการงานสร้างอย่างแน่นอนสำหรับวงคำผุนร่วมมิตรนะคะ สำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์ก็ถือว่าเป็นการลง หรือว่าเป็นการอำลาจากวงคำผุนร่วมมิตรอย่างสวยงามกันเลยทีเดียว เรียกได้ว่าเพิ่นบ่ถิ่มงานไว้ให้ผู้ใดนะคะ ปกตินี่เพิ่นบอกกับทางคุณพ่อวิทูลเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าเพิ่นอยากสิพักงานแต่โดนแล้ว ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ บัดนี้ก็ด้วยงานต่างๆที่ยังค้างคาอยู่นะคะ จนมาถึงระยะเวลาที่เพิ่นรอคอยก็คือว่าในวันปิดฤดูกาล แล้วก็บ่มีงานหยังต้องค้างคาแล้วสำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์ ถือว่าเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่ง แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นหัวหน้าวงนั้นได้เลยนะคะ สำหรับนางเอกบาสเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งแฮงนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะ ตอนนี้นี่ก็ต้องรักษาโต พักฟื้นโตไปซะก่อนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนะคะ บ่ว่าสิเป็นนางเอกบาส ปัทมนันท์ วงคำผุนร่วมมิตร แล้วก็คณะหมอลำสู่คู่สู่คนสู่วงนั่นล่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้นี่ก็ต้องพ้อกับพายุเข้า การแสดงนี่ก็อาจสิบ่ราบรื่นปานใดนะคะ หลายๆวงก็ทยอยปิดฤดูกาล แล้วก็อีกหลายๆวงก็ตามๆกันมากำลังสิปิดฤดูกาลนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวงคำผุนร่วมมิตรนี่ ตอนนี้เพิ่นก็ปิดฤดูกาลไปแล้วนะคะ เพิ่นก็ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ สำหรับนางเอกบาส ปัทมนันท์ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนะคะ ก็ขอให้เพิ่นเซาจากโรคนี้เร็วๆนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่ทางนางเอกบาสนี่ได้บอกกับทางคุณพ่อวิทูลนะคะ ว่าเพิ่นนี่เป็นโรคไซนัส แล้วก็กลิ่น แล้วก็จมูกนี่ก็บ่ได้กลิ่นแล้วนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสาเหตุที่อีหล่าเห็นทางคุณพ่อวิทูลนี่ได้เอามาชี้แจง ก็ฟ้าวเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะคะ นั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องราวแล้วก็เป็นข่าวที่อีหล่าได้เห็นมาในมื้อนี้ แล้วก็ฟ้าวเอามาอัปเดตสู่พี่สู่น้องเฮาฟังนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สู่คู่สู่คนนั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้อีหล่าก็ขอตัวไปซะก่อนนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ